พื้นที่และรายละเอียดของจังหวัดตากดังนี้ จังหวัดตากตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างประกอบด้วย 9 อำเภอ 63 หมู่บ้าน 1 องค์การบริหารส่วนจังหวัด 1 เทศบาลนคร 1 เทศบาลเมือง 10,253,750 ไร่ มีประชากรมีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายทั้งเชิงนิเวศเชิงวัฒนธรรม สำหรับในช่วงฤดูหนาวปี 2552 ถึง 2550 ขอเรียนเชิญท่านผู้แทนพระองค์มอบสิ่ง
ว้าว
ใกล้ๆ ถนัด